มาค่ะ NJ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนสีเป็นภาษาอังกฤษดูบ้างมามีจะถามหนูเกี่ยวกับตัวอักษรในภาษาอังกฤษตรงกระดานนี้ว่ามีสีอะไรบ้างแต่ละตัวนะ หนูตอบเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยนะ What color is the letter J?
Color is yellow.
What color is the letter N?
Color is green.
เก่งมาก What color is the letter X?
Color is pink.
What color is the letter C?
Color is blue.
What color is the letter G?
Color is pink.
ต่อไปนะคะหมีจะถามหนูว่า How many color are there in the letters? ตัวอักษรนี้มีทั้งหมดกี่สีคะ
1, 2, 3, 4, 5. There are five color.
มีทั้งหมดกี่สี
ห้าสี
เก่งมาก What color is it? ตัวอักษรนี้มีสีอะไรบ้าง
Color is yellow, green, blue, pink, red.
เก่งมาก
จบแล้วค่ะ พบกับน้องเจใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ